ครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังมื้อนี้
พามาเก็บเห็ดนี่นั่น
โธ่ เปิดขึ้นมาเก็บเห็ดกันเลยติ
นี่จักดอก
งามแท้อันนี้ เห็ดระโงกเหลืองครับ
นี่ว่ามันมันมัน
มีคนกัญญนะพามาเก็บเห็ดครับมื้อนี้
หาเห็ด
ยนะหาทาอีกแล้วครับ
น้ำไฟ
ใส่เก็บไปพ่อ
ลูกเจ้า
ออกจากไข่แล้วบ่
บ่
ถ้ามีแม่ออกจากไข่พอดีงามๆเด้ นี่บ่
แม่น นี่ละของแท้กินบ่จากขี้ดินนี่ นี่ละของแท้
มามาตื่นแต่เช้าเด้อครับมื้อนี้
อืม
มาเก็บเห็ดนำกันเด้อครับ
อืม
ทางใดพ่อ
ทางที่ ต้องโค้งพ้นเก็บทางที่ก่อน
ใส่ทางใด ออกจากไข่แล้วบ่อันนี้
พอดี
เอาคืออยู่ใกล้กันแท้
แตก
โอ้เป็นหมู่ใหญ่เลยตัวนี้
นี่ เดี๋ยวอ้อมต่อข้างนี้
ใส่ครับแม่นบ่เปิดใบตองออกโอ้ นี่แม่งามคือแม่เห็นนี่
นี่ดี
ว้าวครับ
ตลอด
มาออกมาเบิ่งฝั่งนี้
นี่เห็ดตกไข่อะไรด้วย
ของแท้ละไงขึ้นมาจากดินนี่
นี่ไหมพอดีงามไหม
พอดีงามเลย
กำลังสิถอดออก
บ่เห็นจักดอกวะ ตอนนั้นล่ะ หาของก่อนยามมันลืม
มันจะว่าโป้งทงไว้อย่าลืมเลยนะนะ แล้วพันยากหาทงอีกละ
เดี๋ยวพอไต่ไต่กบ
เรื่องยากันยุงเด้อ
ดอกความงาม โอ้ยดอกนี้ยัง
โอ้ เห็นคือยังนะวะเนาะ
<laughs>
ต้องรุ่นครับต้องหาครับ ตะสะออนได้มื้อนี้
อืม
คำอื่นแห่งสิออกจากไข่แห่งสิ
เออมืออื่นออก
ตะสะออนครับ
แต่ว่ามันหอดมืออื่นบ่
ขันจงนี่บ่ฮอดแท้
บ่หอดแท้ละ
คุณพ่อออกจากไข่พ่อ
ต่างคนต่างหาเนาะ
อืมบ่ละยาบ
ปาด
อยากคน
ว้าวครับคุณนะ แม่นเบิดครับ พี่พ่อออกจากไข่กันพ่อ
เออเออแมนนี่เด็กก็แมนแล้วนี่เนี่ยมัน
พี่พี่
แมนเมื่อไหร่
ปลาใหญ่เลยครับคุณนะ
ข้าวไม่ละปาน
ละ
มาเก็บอันออกจากไข่เลยครับ
บ่ค่อยมีเห็ดระโงกเหลืองเนาะ
บ่ทันพ่อมันมันก็มีอยู่ละ
แต่สีขาว
จะอยู่หมองใด หาลำมึงดู
เบิ่งอีกรอบ
ได้หลายบ่
เบิ่งอีกรอบเบิ่งอีกรอบ
ได้หลายอยู่เด้
คุณนะ
อืม
เหยียบลืมถุงทราย
ตัว
ออกวันเห็นบ่
หาลำเบิ่งลำตกข้างบ่ทันเห็น เด้ เด้
อยู่ใส่บานเปิงเครื่องเจ้า
อัน นั่นพูดบาน
ถ้าเบิ่งบานเปิงเครื่องไงนะครับ
นี่เด้บ้านประชาชนอะไร
โอ้แม่นอีหลีล่ะ
นี่ใครเอาใครก่อน นี่ใคร อันนี้บ้านปงเคิง <laughs> โอ้ย
พี่แม่เห็นอยู่
เห็นอยู่
สองสามมาสั่นปะเดี๋ยวเบิ่งมันจะพ้นครับ
ไปย่างก่อน
สอง
ว้าว อู้เป็นยังไงนี่
แม่มัน
โอ้ครับ
แม่มันแม่มัน มันลูกมัน
บางยาบางยาเขาเก็บลูกกันบ่
อันนี้แม่มันใหญ่บ่
ปาด
อีลูกมัน
ย่างว่าหนีอยู่บางอย่างย่างบ่ทันหอดพี่พ่อเอิ้นก่อน ตอนนี้ผมก็กลับมาเถียงก่อนนี่นะก็จะพ้นแหละครับ หิวเข่าวครับเขาห้วยเกลือ กลับกินข้าวห้วยเกลือแล้วก่อนครับ เมื่อย ไป คลิปนี้เดี๋ยวจะเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับคลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ หิวข้าว อ้าว ผมจะออกไปเก็บอีกแล้วครับ ขออยากมาเติมพลังข้าวครับ ชอบไปเก็บผู้เดียวแต่คนไหนพูดอยู่ เทิงโคกนะครับ ก็ผมเดี๋ยวไปปลาครับ ลองเบิ่งสิมานบ่ไปผู้เดียวครับ ขอบคุณหลายๆครับที่อยู่ร่วมกันจบคลิปนี้ สิโดนเติบแล้วครับคลิปนี้ประมาณยี่สิบกว่านาทีครับ มากะ กดไลค์ให้เด้อครับกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำ มากะลีกติดตามไปพร้อมครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับ